แต่ว่าเซียนมื้อนี้คือได้ยินว่าอันปรับปรุงสูตร
แม่นปรับเอาสูตรใหม่เข้ามาใส่นำ
มีสูตรใหม่ผสมน้ำ
แม่นผสมนำ
สูตรเก่าพร้อม
แม่น เบิ่งมันสิเข้าให้บ่
เข้าตัวเนาะ
ปรับนำ
เอาคืองัดดากนี่เอาหมูน้ำนี่
เอาเบิ่งมื้อนี้ก็ FC เบาๆเบิ่งก่อนก็ได้
อืม
เบิ่งไปน้ำฟังไปน้ำเต
เสือเบิ่งซะก่อน
เสือเบิ่งเอาก่อนซื้อติดไว้เล็กๆน้อยๆพอได้ฟังได้ลุ้นไปซะก่อนคันมันเข้าก็จังลุยต่อ
ค่ะเออก็ฟังจังซี่ล่ะอยาก ฟังจากปากเซียนรุ่น FC เพิ่นก็แฮงอัน คันว่าให้มาเพิ่นนวลโลดดิทื่นโลดดิ
แม่นครับเสียบๆเบิ่ง
เสิร์ฟเบิ่งเบาๆมือ
เบาๆก่อนเบาๆก่อน
เมื่อนี้เริ่มต้นเนาะสูตรนี้
แม่น
เบาๆเบา
มันก็มีสูตรเก่านำสูตรใหม่ปนไปนำ
ผสมประสานมันบ่
ผสม
ๆใจผ้า
เอาวะ
มา อุ้ยคือขาวเถอะป่ะ
หลังยังขัง
เอาแต่หัวหล่อนๆเซียนรุ่นซะก่อนล่ะพี่น้อง
เบิ่งทรงผมไปก่อน
เบิ่งทรงผมใหม่นี่แต่ทรงผมก็ใหม่สูตรก็ใหม่ คันหลุดเราก็สิปรับปรุงสูตรโลดทุกครั้งแม่นบ่เซียน
แม่น
ถ้าเดินดีก็ไปต่อ
เอาพี่น้องเบิ่งงอนเซียนลุนไปก่อนเด้อตอนนี้ เบิ่งงอนไปนำเบิ่ง ฟังเสียงเขียนไปนำ เขียนออกมามันเป็นตัวใดพี่น้องก็ฟังเอา เสียงแขกเป็น63มึงนึงหั่น
เด่น6กับ7บ่เซียน
เลขมาตัวเก่าทั้งหมดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เลขมาเต่าโก้
โอ
เพราะว่าบางหันเก้ามันหลายพอเด้
้
บัดนี้เพิ่นเลยเขย่าหนีบ่หมดบัดนี้
63 ก็มา 96ก็มา
มันเหลียอยู่
เลียอยู่
69ก็มาติ
เออหกกับมาสองตัวพุ่นเด้วังวัน ศุกร์น่ะ เขย่าหนีบ่หมดคือกัน เอาไปเอามาเพิ่นเลยกอดคอกันมา วันนี้เซียนลุนหน้าตาสดใสว่าซั่น
ผมก็ส่งใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้
อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
เด็กก็สิเข้ามื้อนี้ล่ะ
เลขกะสิแตกสามตัวของมึง
<coughs>
มันมึกแล้ว จาน
เปลี่ยนเด้อบัด เอาทั้งไงได้บ่เซียน ทั้งไงเขียนได้บ่ เอา
ลองเบิ่งอันนี้ดู
ดึงขึ้นมาตัวนั้นเออ
เย็นโดนมันจืด
จังบ่ปน
นางสัตว์นี่สิว่า03คือ2ตัวอีกแล้ว แต่หมดแล้วเนาะบ่วงเนาะ
มาสิแต้มให้
อ่ะ
วงกลมไว้
เห็นอยู่ตัวเตรียมมันคือกัน
เอา โอ้ย
มาสีมา สีมาให้ไล่
มื้อนี้ หก วงก็หก วงหา วงเจ็ดมื้อนี้ เลือกซื้อตัววงเอาเด้อพี่น้องซื้อหาหางหนึ่ง
แต้มที่เซียนลุนก่อน เราว่าเฮ็ดจังซี่
โอ้ส่งอยากนอนละ
มีแต่อันสิเมิดมึก
ถือล่มแนมเป็นสั่นประกาศ
ซื้อมาเทียละกล่องพุ่นนี่ ซื้อมาหลายบันไส้ไปซุ้มสัวไปหมด
นะ
เตรียมมันวะ
มา
เตรียมตัวเด่นมันเพิ่นน้ำ
เอาให้เพิ่นแต้มรถเพิ่นแล้วแล้ว
แล้วเลย
ห่วยแล้วแล้วบ่
สามใบแล้วเด้สามใบแล้ว
แล้วแล้วนี่ได้ใบที่สาม
โอ้
เปลี่ยนมาก่อนแล้วใบหนึ่งแล้ว
คันเฮาเขียนก็บ่คือลายมือเซียนเด้
เดือนหกเดือนเจ็ด
สียื่นมา คือกันนะ เก็บไป
อ้าวเปิดบัดนี้ ลูกตัวนี้
ตัวใดเอานี่บ่เอา
เอา
ตัวนั้นกับตัวนี้ไหนไง
ได้ก็ได้
ได้ชัด
ตัวนี้
ตัวนี้บ่
แม่น อืม
เห็นบ่
อืม
สุรศิลป์
อ่านดิ
ดัง
เปิดปาก
แนวทางเซียนลุนนะครับตำลาวมือนี้เด้อพี่น้อง เด่น6และ7นะครับ จับคู่ 6 2 6 3 7 2 7 3 7 8 8 3 9 3 9 4 5 9 6 9 0 3และ06นะครับ ตัวไฮไลท์คือ 6 3 7 3 7 8 9 3 6 9 0 3และ06นะครับ3ตัว8 6 9 6 0 3 0 7 3และ359นะครับ นี่เป็นแนวทางเส้นรุ่นนะครับตำลาว นะพี่น้อง
เซียนลุนเน้นตัวใดเมื่อนี่ มั่นใจเน้นตัวใด
มัก78กับ69โอ้คุณมัก
78กับ69
69
เอามาอีกคือเก่าพี่น้อง
ส่วนตัว 78กับ69
ตัวเดิม
ออกตัวเก่าแน่นอนเมื่อ
เป็นจังสั้น
บ่พลาด
ต่อโก
ออกตัวเก่าแน่นอน
ขอย้ำอีกจักรอบเนี่ยเซียนมักตัวใดก่อนครับ
มักส่วนตัวป่ะ
ครับ
มัก78กับ69
สูตรตัดผมใหม่ครับมื้อนี้ จั่งใดก็แตกว่าซั่นเซียนว่า
ก็เลยลอง มักเบิ่งสูตรใหม่เบิ่ง
ตัวใดก็สูตรใหม่เซียน
78กับ69
78กับ69
นี่สิมาสูตรเก่ากับบ่จักคือกัน ที่บ่ได้จักตัวจักสูตรคือว่าเนี่ยแต่ว่าพี่น้อง FC เนี่ยพิจารณาเอา เบาๆไว้ก่อนก็ได้
มือวันศุกร์มันหลุดมื้อนี้อาจจะเข้า
แม่น